สวัสดีค่ะ พบกับพี่พิกุล ชาแนล สำหรับวันนี้พี่พิกุลเป็นแม่ค้าทุเรียน เป็นแม่ค้าทุเรียน พี่พิกุลขายทุเรียนได้เดือนนึงแล้วจ้า วันนี้พี่พิกุลจะกินเอง ลูกนี้พี่พิกุลจะกินเอง อร่อยฟินเฟอร์อยู่ข้างถนนขายของ ใครสนใจ อยากได้ทุเรียน สั่งได้นะ พี่พิกุลส่งให้ เนื้อหนึ่ง เนื้อรับประกัน อย่างนี้ อร่อยมาก ดู ดู โอ๊ยทำไมไม่ออกล่ะ <laughs> สวัสดีจ้า
อ๋อทุเรียนจันทร์นี่โลเท่าไหร่ครับ
โลละ160 บาทค่ะ เอาประมาณไหนคะกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อนิ่ม อ่ะไม่ใช่ระยองเหรอ
หนูขายแต่ของจันทร์ค่ะ ของระยองเนื้อมันไม่เหลือง สู้ของจันทร์ไม่ได้ หนูก็เลยขายแต่ของจันทบุรี ของระยองอ่ะฝนมาอย่างนี้มันจืด
ขอบคุณมากครับ
อร่อยมากค่ะ หวานมัน พี่คุณเอาออกไม่ได้เลย ลูกค้าอยากกินของระยอง พี่คุณขายจันทบุรี ออกได้บัวบาทนี่ <laughs> ออกได้บัว อารมณ์ก้านยาวมันจะมัน หวานมันมันก็กินมันเผาเลยพี่น้อง มันจะบ่มีน้ำหลายก็ยังพวก หมอนทองนะ หมอนทองบีบีคุณว่ามันเป็น บีบีคุณบ่มัก บีบีคุณมัก นกกระจิบ แล้วก็ ก้านยาวก็โอเค อร่อยอ่ะ อารมณ์แบบฟินสุดๆ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเนื้อยั่วๆจ้า โอ้ยอร่อย หวานมัน แล้วก็ไม่เลอะติดมือด้วย ถ้ากินเนื้อประมาณนี้นะ กรอบนอกนุ่มในนะ ไม่เลอะ ไม่เลอะมือ จะไปหากินแบบทุเรียนเละๆ บอกแล้วเพิ่นบอกว่าแต่สมัยเป็นคนนั่น เป็นคนถูกมาเฮ็ดงานก่อสร้าง <laughs> กินตั้งแต่ละโลละ 70-80 บาท หมู่เขาสิถิ่มแน่ บ่ถิ่มแน่เป็นปลาร้า คันว่าโลละ 250 แบบเนี้ย ฝันเนาะ แต่ดมแตะเปียกมันละพี่น้อง แต่ว่าแต่เลยยกฐานะขึ้นมาเป็นแม่ค้าเนี่ย กินมาสุแนว องุ่นโลละ 600-700 ก็กิน ได้กินมาสุแนวพี่น้องก็เป็นแม่ค้า เพราะว่าอยากหยังขายอันนั้น <laughs> กำไรได้บ่ได้อีกอย่างหนึ่ง ขอแต่ว่าได้กิน บรรยากาศข้างนอกนี่คือเฮือนเจ้าของเลย แน่อนาคต <laughs> บรรยากาศหลังละ 15 ล้าน บัดนั้นบ่มีคนอยู่ ยังมาขอหาเงินอยู่หน้าบ้านเพิ่น ตรงนั้นก็เป็นของเจ้าของดอก ขอเจ้าที่ไว้แล้ว ขอเจ้าที่เพิ่นไว้แล้ว เพิ่นว่าได้อยู่เพิ่นนะ พี่น้อง อร่อยดีนะ ก้านยาว ก้านยาว แถวบ้านดูข่อยบ่ค่อยมีดอก แต่ละคำ เขาบ่ไปขายดอก <laughs> น่าไปขายตั้งแต่บอกทุเรียนอ่อนกับชะนีอ่อน <laughs> บอกทุเรียนหมอนทอง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่คุณด้วยนะ
ไปซื้ออะไรมาน้องฝน
ขอบคุณค่ะ
ตำบักหุ่งนี่